ไปกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดระนองนะครับศึก M150 แชมเปี้ยนชิพนัดเปิดสนามของพยัคฆ์ล้านนา CMFC ครับวันนี้บุกมาเยือนฉลามอันดามันแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดครับ 11 คนแรกของเชียงใหม่วันนี้ผู้เล่นต่างชาติเนี่ยใช้งานสเตนิโอจูเนียร์กับเวลโก้เท่านั้นนะครับส่วนอิมชังกยุนนั้นไม่สมบูรณ์แล้วก็คิมโบยงนั้นเป็นตัวสำรอง มาดูครับว่าเกมวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างสภาพสนามยังถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะครับฝนไม่ตกนะครับที่จังหวัดระนอง ก็ถือว่าเป็นเกมที่ยากเหมือนกันนะครับนัดแรกนี่ออกนอกบ้านเดินทางไกลเลยครับพยัคฆ์ล้านนาเริ่มลูกนี้มาสีไทยบูโกกเลยครับโอ้โหไม่ได้ครับเชียงใหม่เกือบจะนำเร็วเหมือนกันสเตนิโอนะครับรออยู่แล้วแต่สีไทยนะจ่ายไม่ถึง โอกาสทักทายของเจ้าถิ่นนะครับแต่ว่าโดนเวลโก้ฟลิปวิชเตะทิ้งออกหลังไปได้ ฟรีคิกของเชียงใหม่ครับรณยศเปิดเข้ามาเวลโก้ตวัดเข้ากลางลูกนี้ไม่ถึงสราวุธเกิดศรีนะครับโดนเตะทิ้งออกไปก่อน โอ้โห เวลโก้ปีที่แล้วยิงที่นี่ได้ด้วยนะครับรณยศเปิดลูกนี้เวลโก้ได้มงแต่ว่ามา ไม่ได้นะครับผู้ตัดสินเป่าไปแล้ว ฟรีคิกกับรณยศเปิดอีกครั้งหนึ่ง ได้กระโดดแปแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะครับแบ็กซ้ายครับจอมเก๋าสราวุธเกิดศรี เอาแล้วครับโอกาสของระนองยิงลูกนี้ก็โดนไม่เต็มเท้านะครับ ออกหลังไปแล้วครับตรงนี้ไม่ได้นะครับจังหวะของเจนรงค์ภูผากัปตันทีม ลูกเปิดยาวของระนองจังหวะนี้แล้วอ้าวเป็นประตูขึ้นนำเลยครับโอ้โหนาที34ครับมานานๆจะบุกขึ้นมาทีแต่ทำได้เฉยเลยก็เป็นทางด้านของวาทิตนักรีนะครับ โอ้โหดูครับบอลโยนยาวจากด้านซ้ายนะครับแล้วจูเลียสชูบูมาโอโนนิวูแตะให้เลยครับ วาทิตนักรียิงดีด้วยเลยครับเสียบเสาไกลเข้าไป 1-0 ครับนาที34โอ้โหเจ้าบ้านรูปเกมดูจะตกเป็นรองด้วยซ้ำแต่ว่านำก่อนเฉยเลย จบ45นาทีแรกครับเชียงใหม่ FC ก็ถือว่า มาดวงไม่ดีเลยครับเล่นดีกว่าแต่ว่าดูจะตามหลังอยู่เลยครับ0-1ครับเดี๋ยวต้องมาดูกันต่อในครึ่งหลังว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง จังหวะนี้เราแย่งบอลมาได้ครับตะวันโคตรสโบด ยิงด้วยซ้ายแล้วครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบบอลออกหลังไป มาใหม่ครับเชียงใหม่โยนเข้ามาลูกนี้โอ้โหสเตนิโอจูเนียร์กะจังหวะไม่ถูกเลยครับ <laughs> บอลบาดหน้าประตูออกหลังไปน่าเสียดายครับลูกนี้เกือบจะได้อยู่แล้ว เอาละครับเจ้าบ้านขึ้นมาทางขวาชันชนจอมเกาะได้โยนลูกนี้แต่กัปตันเอ็กซ์นะครับสุรพัฒน์กิ่งแก้วมุ่งออกหลังไปได้ โอ้โหประมาทไม่ได้ครับนานๆมาทีระนองครับเชียงใหม่ต้องระวังฟรีคิกของเชียงใหม่ครับเปิดมาจังหวะนี้สราวุธไปที่เสาไกลแล้วเสร็จเลยครับโอ้โห1-1ครับตีเสมอจนได้ครับพยัคฆ์นาเชียงใหม่ FC นาที52ครับไม่ใช่ใครที่ไหนสเตนิโอ ดูครับรณยศเปิดยัดเข้ามานะครับบอลหลุดมาถึงสราวุธเปิดกลับเข้าไปแล้วแปง่ายๆเลยครับประตูแรกในฤดูกาลนี้ของเชียงใหม่ FC มาจากกองหน้าหมายเลข9ผู้นี้ครับสเตนิโอจูเนียร์ ก็เริ่มครึ่งหลังไม่ได้7นาทีครับเชียงใหม่ก็ตีเสมอได้ โอกาสของเจ้าถิ่นบ้างเลยครับมาทางซ้ายจูเลียตชุกุมาโอโนนิวูเลยครับโอ้โหลองยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ ว้า เอาละครับเชียงใหม่เริ่มเป็นบอลได้ใจครับจังหวะนี้แพทริกเปิดเข้ามาเก็บบอลได้แต่ยิงโอ้โห ติดเซฟอย่างเหลือเชื่อสเตนิโอครับโอ้โหไปติดมือของทาโรประสานการ บอลยังไม่ตายครับเชียงใหม่เก็บได้รณยศวางไปทางขวาแพทริกแล้วล็อกเข้าซ้ายตรงนี้สวยครับแพทริกกดตู้ชนสามเหลี่ยมไม่ได้ครับเชียงใหม่สองหนติดติดกันครับเหลือเชื่อจริงๆ โอ้โห ฟรีคิกครับสีไทยเปิดเข้ามาได้มงนี่เอาเรียบร้อยเลยครับแต่ผู้ตัดสินเป่าเฉยเลยครับโอ้โห ตะวันคนมงเข้าเนี่ยไม่ได้ฟาวเลยครับแต่ไปเป่าจังหวะก่อนหน้านั้น ว่า ไม่ได้เฉยเลยครับเชียงใหม่ แล้วจังหวะนี้อู้สราวุธหวดวืดไปครับแต่ยังดีที่ยูซากุยามาเดระเนี่ยเข้าไม่ทัน ว่าเชียงใหม่ก็เกือบโดน โอ้โห โอกาสของเจ้าถิ่นครับมาที่จูเลียตชุกบูมาโอโนริวู กดด้วยซ้ายแล้วครับแต่ว่าเกียรติบุญอุดมเลยครับยังตะครุบไว้ได้ โอ้โหเชียงใหม่ครึ่งหลังนี่เล่นดีนะครับเกือบจะได้หลายต่อหลายครั้งเลยครับสุดท้ายหมดเวลาการแข่งขันครับเชียงใหม่ FC บุกมาเก็บ1แต้มนะครับเสมอกับแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดไปสุดมันครับ1-1ครับ เก็บ1คะแนนในนัดแรกของซีซั่นก็มาเยือนที่นี่3ปีติดยังไม่แพ้ครับเชียงใหม่ นัดต่อไปพยัคฆ์นาจะกลับไปเล่นในบ้านนะครับเปิดสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่วันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคมนี้ครับรับการมาเยือนของนครปฐมยูไนเต็ดครับ